เหตุการณ์คืออะไรนะคะ เหตุการณ์เป็นเซตของผลลัพธ์ที่สนใจของการทดลองสุ่ม เขียนแทนด้วย e e แปลว่าเหตุการณ์ย่อมาจากคำว่า event นะคะ ย่อมาจากคำว่า event คราวนี้ การเขียนเหตุการณ์นะคะ อันดับแรกเราต้องรู้จัก sample space ก่อน เราต้องรู้ว่า sample space มีอะไรบ้าง และมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ 2 จาก sample space ที่ได้ที่เราเขียนออกมาเนี่ย ให้เราเลือกเฉพาะสมาชิกที่เราสนใจ อย่างเช่น sample space ของการโยนลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง sample space มีอะไรบ้างลูก โยนลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง
1 ถึง
จำได้ไหม sample space ของการโยนลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง
หนึ่งลูกหนึ่งครั้ง
ใช่ใช่
ก็
ได้ไหมครับ
จะออกตั้งแต่1 ถึง 6
ออกตั้งแต่1ถึง6เพราะนั้น sample space คือ1ถึง6เพราะนั้นคำว่าเหตุการณ์เขาบอกว่าจะเอามาจาก sample space แต่จะเลือกมาเฉพาะสมาชิกที่เราสนใจเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเราสนใจลูกเต๋าที่ขึ้นแต้มเป็นเลขคู่ เราก็จะเอามาเฉพาะ2 4 แล้วก็6ถูกไหมคะ แค่นี้เองนี่แหละคือเหตุการณ์ และเหตุการณ์ค่อนข้างง่าย โดยสมาชิกที่เราสนใจเหล่านั้น เราจะนำมาเขียนไว้ในวงเล็บปีกกาแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา ค่ะ มาดูตัวอย่างการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง จงเขียนเหตุการณ์ต่อไปนี้ 1 ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่ 2 ลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่า 4 3 ลูกเต๋าขึ้นแต้มไม่เกิน6นะ อันนัชชาเพิ่งเข้ามา 3 ลูกเต๋าขึ้นแต้มไม่เกิน6แล้วก็ 4 ลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า6 5 ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนเฉพาะที่ ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนเฉพาะหรือ เลขเป็นเลขคี่6ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นเลขคี่และน้อยกว่า4ค่ะมาดูเมื่อกี้คือโจทย์นะ6ข้อ ต้อนรับณัชชาแล้วก็ปริญญารัตน์นะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะวันนี้เรียนเรื่องเหตุการณ์ลูกมาดูตัวอย่างแรกเลยตอนนี้เพิ่งเริ่มตัวอย่างที่1นะคะ อันดับแรกที่เขาบอกว่าให้เขียน sample space ออกมาก่อนโยนลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง sample space มีอะไรบ้างลูก sample space คือ1ถึง6ใช่หรือไม่1ลูกโยน1ครั้งมันอาจจะออกแต้ม1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5และก็แต้ม6เพราะฉะนั้น sample space ที่ได้คือ1ถึง6เขียนไว้ในวงเล็บปีกกาแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา มาดูเหตุการณ์ที่เขาสนใจบ้างโจทย์อยากได้ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่เนี่ยโจทย์อยากได้ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่เพราะนั้นจากข้อที่2เมื่อกี้ที่เราดูมาข้อแรกคือเขียน sample space ถูกไหมคะข้อ2จาก sample space ให้เลือกสมาชิกที่เราสนใจตอนนี้เราสนใจอะไร
ลูกเต๋าที่ขึ้นแต้มคู่
เราสนใจลูกเต๋าที่ขึ้นแต้มคู่เพราะนั้นสิ่งที่เราสนใจคือ ให้เขียนแทนด้วย e เพราะนั้นตอนนี้เป็นข้อ1ถูกไหมเป็นเหตุการณ์ที่1เราจะเขียนแทนด้วย e 1นะคะ e 1นะคะเท่ากับ2 4แล้วก็ 6นี่คือเหตุการณ์2
สี่
4 6แค่นี้เองง่ายไหม พูดง่ายๆว่าเขียน sample space ออกมาก่อนต่อไปก็มาหยิบเฉพาะสมาชิกที่เราสนใจแค่นั้นเองค่ะข้อ2ลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่า4เพราะนั้น e 2ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
E สอง
มีอะไรบ้าง e 2เท่ากับอะไรบ้าง
หนึ่งสอง สาม
สามสองหนึ่ง
1 2 3เอา4ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเพราะว่าต้องการลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่า4ค่ะต่อไปข้อที่3ค่ะข้อที่3ลูกเต๋าขึ้นแต้มไม่เกิน6มีอะไรบ้างไม่เกิน6
หนึ่งสองสามสี่
1 ถึง 5
1 ถึง 5เอา6ไหม เอา6ไหม นับ6ด้วยไหม เหมือนเรามีเงินไม่เกิน6บาทนะลูกแปลว่ามีเงินกี่บาท
หก
แปลว่ามีเงิน6 บาท
เรามีเงินไม่เกิน6บาทแปลว่ามีเงินกี่บาท มี6บาทได้ไหม
มีหนึ่งถึง
ได้
ไม่เกิน6 บาท
ไม่เกิน6บาทมี 6บาทได้ไหมมี6บาทได้นะคะเพราะนั้น
ได้
มีหก
เหตุการณ์ที่ลูกเต๋าไม่เกิน6เราแทนด้วย e 3เพราะเป็นข้อ3นะคะ ก็จะมี1ถึง6แค่นี้เองเหตุการณ์ ง่ายไหมเหตุการณ์คิดว่าทำได้ไหมเอ่ย ครูว่าพวกเราทำได้นะครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ทุกคนแน่ๆเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยเพราะว่ามันง่ายนะคะต่อไปไปดูลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า6คำว่าลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า6เป็นอะไรได้บ้าง ขึ้นแต้มอะไรได้บ้าง
หกเจ็ดแปด
แล้วลูกเต๋ามี 7 8ไหม
แปด
ลูกเต๋ามี7 8ไหม
เจ็ด
ไม่มี
ไม่มีลูกเต๋ามีแค่6หน้าถูกไหมคะลูกเต๋ามาตรฐานทั่วไปมี6หน้า
ไม่มี
เพราะนั้นลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า6มีไหม มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะพอไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
เพราะนั้น e 4จึงเขียนแทนด้วยเซตว่างหมายถึงในเซตในวงเล็บปีกาไม่มีจำนวนสมาชิกเลย โอเคไหมคะนี่คือความหมายคือไม่มีจำนวนสมาชิกเลยเขียนเป็นเซตว่างๆไว้ถามว่าเขียนศูนย์ไว้ในปีกาได้ไหม
ได้
ได้ไหมคะ อ่ะไหนใครว่าได้ ใครว่าได้เขียนศูนย์ไว้ในปีกาได้ไหม
อ๋อ
ไหนใครว่าได้ยกมือให้ดูหน่อย ใครว่าไม่ได้ยกมือ
ไม่ได้
ไม่ได้ยุเทศบอกว่าได้
ไม่ได้
นะคะ
ถือว่าไม่ได้
โอเค คำตอบที่ถูกต้องคือเราไม่สามารถเขียนศูนย์ไว้ในวงเล็บปีกาได้นะลูก เพราะว่า0ไม่ใช่สมาชิกของ sample space ไปดูที่ sample space ค่ะมี0ไหมในนั้นอะ มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอาเลข0เข้าไปเขียนในวงเล็บปีกกาได้
ไม่มี
โอเคนะคะจำนวนที่เราสามารถเอาไปเขียนได้มีแค่1ถึง6แต่ข้อ4ลูกเต๋าถามว่าลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า6เนี่ยมีจำนวนสมาชิกไหม มีไหม ไม่มีถูกไหมพอไม่มีเราจึงเขียนแค่วงเล็บปิดปีกกาว่างๆเอาไว้
ไม่มี
โดยข้างในไม่มีจำนวนสมาชิกเลยนะคะต่อไปข้อ5ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนเฉพาะ หรือเป็นเลขคี่ จำนวนเฉพาะ มาดูคำแรกก่อนจำนวนเฉพาะ มีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
สาม
1เป็นจำนวนเฉพาะไหม
เอ้ย
1เป็นไหมคะ1เป็นหรือเปล่าอ่ะ1เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า อ่ะพูดถึงความหมายของจำนวนเฉพาะก่อนคำว่าจำนวนเฉพาะมันหมายความว่าไงลูก
ไม่ สองสี่
มันหมายความว่า
จะไม่มีอะไรมาหารลงตัว
ใช่นะชาพูดถูกค่ะมันไม่มีจำนวนไหนมาหารมันลงตัวนอกจากตัวมันเองแล้วก็1ถูกไหม1จะหารมันได้แล้วก็ตัวมันเองหารมันได้เท่านั้นเอง แต่1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะจำนวนเฉพาะจะมีตั้งแต่2 3 5 7 11 13 17 19ไปเรื่อยๆถูกไหมคะ23ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยคือจำนวนเฉพาะทีนี้ในกลับมาดูที่ sample space ของเรามีเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนเฉพาะมีจำนวนไหนบ้าง
สองสามห้า
สองสาม ห้าเจ็ด
2 3 5
สองห้า
7ไม่มีค่ะ7ไม่มี <laughs> มีถึงแค่นี้ใน sample space มีแค่2 3แล้วก็5ที่เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหม แล้วมันคั่นด้วยคำว่าหรืออยากให้นักเรียนจำตรงนี้ค่ะหรือหมายถึงรวม หรือเป็นรอเรือครูจำอย่างนี้เลยหรือคือรอเรือแปลว่าเอามารวมกัน ไหมคะหรือเป็นเลขคี่ เลขคี่มีอะไรบ้าง
หนึ่งสองสามห้า
มี 1มี3มี5ถูกไหมที่เป็นเลขคี่เพราะนั้นพอเอามารวมกันแล้ว e 5ที่เป็นไปได้ได้แก่1 2 3 5ค่ะ โอเคไหม นัชชาเสียงอะไรสวดๆลูก นะคะ
เสียงพัดลม
1 เดี๋ยว เพราะนั้น e 5จึงเป็นได้ทั้ง1 2 3และก็5เพราะใช้คำว่าอะไรขั้น ใช้คำว่าหรือขั้นครูอยากให้เราจำตรงนี้ดีๆหรือและจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าและเดี๋ยวเราจะได้เจอในข้อถัดไปเอาข้อนี้ก่อนจำก่อนหรือแปลว่าเอา2กรณีมารวมกัน จับดีๆนะคะหรือแปลว่าเอา2กรณีมารวมกัน เพราะฉะนั้นในข้อนี้ถามคำถามคือลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนเฉพาะนี่คือกรณีที่1สมาชิกที่เป็นไปได้ก็จะมี2 3 5ถูกไหมคะ ต่อไป เป็นเลขคี่ เลขคี่มีอะไรบ้าง เลขคี่มี1 3และก็5เพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้ใช้คำว่าหรือเราจึงเอาสมาชิกทั้ง2กรณีเนี่ยมารวมกัน พอมารวมกัน e 5ก็จะได้สมาชิกอยู่1 2 3และก็5นำสมาชิกมาเขียนไว้ในวงเล็บปีกกาขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมานี่คือเหตุการณ์ที่5 e 5นะเธอไม่ใช่ e 5 e 5รู้ได้ว่าคิดอะไร ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อ6ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นเลขคี่และน้อยกว่า4ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นเลขคี่และน้อยกว่า4อ่ะ e 6มีอะไรบ้าง e 6อ่ะพิจารณาแรกก่อน แต้มเป็นเลขคี่มีอะไรบ้าง
หนึ่ง
มี1มี2
หนึ่งสามห้า
เดี๋ยว1 3โทษที2ไม่ใช่เลขคี่1 3 5ถูกไหมคะต่อไปขั้นด้วยคำว่าและ
ห้า
ขั้นด้วยคำว่าและ คำว่าและเนี่ยให้เราพิจารณาทีละกรณี ถ้าคำว่าหรือเราเอามารวมกันถูกไหมแต่และพิจารณาทีละกรณี นะคะ และน้อยกว่า4น้อยกว่า4มีอะไรบ้างที่น้อยกว่า4
1 2 3
หนึ่งสองสาม
น้อยกว่า4ความหมายคือน้อยกว่า4เราไม่เอา
หนึ่งสองสาม
5เราไม่เอา5เราเอาเฉพาะลูกเต๋าที่ขึ้นแต้มเป็นเลขคี่ แล้วเลขคี่นั้นน่ะต้องน้อยกว่า4ช้าๆนะคะ เอาเฉพาะ
หนึ่งกับสาม
สมาชิกที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นเลขคี่ และเลขคี่นั้นจะต้องน้อยกว่า4เพราะฉะนั้นเราเอา5ไหม
ไม่
ไม่เอา
ไม่เอา5นะคะพอเราไม่เอา5มันจึงเหลือสมาชิกแค่2ตัวเพราะฉะนั้น e 6คือ1กับ3เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนแยกออกหรือยัง
สาม
สาม
ระหว่างหรือกับและใช้ยังไง
ค่ะ
แยกออกยัง
แยกแล้ว
หรือเอามาทำยังไงกันหรือเอาสมาชิกมาทำยังไงกัน
ค่ะ
รวมกัน
ตัว
มาลวก
มารวมกัน แต่และ พิจารณาทีละกรณี
พิจารณาทีละขั้นตอน
โอเคนะคะ แยกให้ออกนะ เดี๋ยวจะไปเจอข้อสอบแบบเนี้ยต้องทำให้ได้นะ ต่อไป ตัวอย่างอีกค่ะ ตัวอย่างอีก มาดูตัวอย่างนี้กัน จากการโยนเหรียญบาท1เหรียญ และทอดลูกเต๋า1ลูกพร้อมกัน จงเขียนเหตุการณ์ที่ข้อ1ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่ข้อ2เหรียญขึ้นก้อยข้อ3ลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่ข้อ4เหรียญ อะไรเนี่ยเหรียญบาทขึ้นก้อยหรือลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่า4โอ้ยเยอะเลย ต่อไปวิธีทำเขียน sample space ออกมาก่อนค่ะนักเรียน sample space มีอะไรบ้าง เหรียญบาท1เหรียญลูกเต๋า1ลูก นึกภาพออกไหม
หัวกับก้อยเหรอ
อะไรบ้าง มีหัวมีก้อยมีหัวมีก้อยอะไรอีก
หัวกับก้อย
แล้วลูกเต๋าล่ะ
1 ถึง 6
1 ถึง 6เพราะนั้น sample space มีอะไรบ้าง
หัวหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัวหก
มีหัวกับก้อยแล้วก็1 ถึง
โอเคหัว1หัว2หัว3หัว4หัว5หัว6อะไรอีก
6
ไปหนึ่งไป
ก้อยหนึ่งก้อยสองก้อยสามก้อยสี่ก้อย
ก้อยหนึ่งก้อยสองก้อยสี่หก
เรื่อย
โอเคก้อย1ก้อย2ก้อย3ก้อย4ก้อย5ก้อย6นะคะเพราะนั้นถ้าเรายังตามไม่ทันย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะที่เราเรียนกันไปค่ะเพราะนั้น sample space ได้แก่หัว1ถึงหัว6แล้วก็ก้อย1ถึงก้อย6ซึ่งหัวเราแทนด้วยตัว h และก็ก้อยเราแทนด้วยตัว t นะคะ ต่อไปค่ะวิธีทำเหตุการณ์ที่1ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่ ลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่แปลว่าเราสนใจหัวและก้อยไหมตอนนี้
ไม่
ไม่
ไม่เราดูเฉพาะลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่ถูกไหมจาก sample space คือหัว1ถึงหัว6แล้วก็ก้อย1ถึงก้อย6ทำไงต่อ ขึ้นแต้มคู่มีอะไรบ้าง
ออกตัวที่เป็น
สองสี่
2 4 6ไหม
2 4 6
แล้วก็ก้อย2ก้อย4ก้อย6เนี่ยคือลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่ เพราะนั้น e 1ได้แก่อะไรบ้าง หัว2หัว4หัว6แล้วก็ก้อย2ก้อย4ก้อย6นี่คือเหตุการณ์ e 1เพราะนั้นตอนนี้โจทย์บอกว่าลูกเต๋าขึ้นแต้มคู่แสดงว่าโจทย์สนใจเฉพาะส่วนที่เป็นลูกเต๋าไม่ได้สนใจเฉพาะส่วนเหรียญ เราก็ดูแค่ลูกเต๋าว่าอันไหนที่มันขึ้นแต้มคู่บ้างเราก็หยิบสมาชิกที่เราสนใจนั้นมาใส่ในวงเล็บปีกกาแล้วคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา โอเคนะคะ ผ่านไปที่ข้อ2เหรียญขึ้นก้อย ตอนนี้โจทย์สนใจเหรียญขึ้นก้อยค่ะ เหรียญขึ้นก้อย สนใจลูกเต๋าไหม
ไม่
ไม่
ไม่สนใจลูกเต๋าแล้วสมาชิกที่เหรียญขึ้นก้อยมีอะไรบ้าง
ก้อยหนึ่งถึงก้อยหก
สองก้อยสามก้อยสี่ก้อยห้าก้อยหก
เก่งมากค่ะเราเอามาเฉพาะก้อยเอามาทั้งหมดเลยก็คือก้อย1ถึงก้อย6เอาก้อนที่คุณครูวงเล็บสีแดงๆไว้เนี่ยทำกรอบสีแดงๆไว้เนี่ยเข้ามาเขียนในวงเล็บปีกกาแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา เพราะฉะนั้นตอนนี้โจทย์สนใจเฉพาะเหรียญขึ้นก้อยไม่ได้สนใจลูกเต๋า ค่ะ โอเคนะผ่านไปที่ข้อ3ลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่และเหรียญบาทขึ้นหัว ลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่ คั่นด้วยคำว่าและเหรียญบาทขึ้นหัว หมายความว่าไงคะ
พิจารณา
พิจารณา
แต่ละ
ทีละกรณีถูกไหม ตอนแรกพิจารณาลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่ก่อน ลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่มีอะไรบ้าง
หนึ่ง
1 3
หนึ่งสามห้า
5ก้อย1ก้อย3ก้อย5นี่คือลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่ ต่อไปคั่นด้วยคำว่าและถูกไหมคะ พอคั่นด้วยคำว่าและให้เราพิจารณาดีๆ และเหรียญบาทขึ้นหัว แปลว่าเราสนใจก้อยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ เราไม่เอาก้อยและเราเอาเฉพาะเหรียญขึ้นหัว เพราะนั้นตัวที่เป็นก้อยเราตัดทิ้ง เราเอาเฉพาะหัว1หัว3และหัว5นี่คือสมาชิกของ E3 ที่เราสนใจ โอเคไหมคะ E ย่อมาจากอะไร E ย่อมาจากอะไร
อี
Event Event คือเหตุการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหตุการณ์ที่เราสนใจคือหัว1หัว3และหัว5ต่อไปข้อที่4เหรียญบาทขึ้นก้อย หรือลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่า4อ่ะข้อนี้คำว่าหรือค่ะนักเรียนจ๋า
หรือนำมารวมกัน
นำมารวมกันหรือนำมารวมกันเขาสนใจอะไรคะเหรียญบาทขึ้นอะไร
เหรียญบาทขึ้นก้อย
เหรียญบาทขึ้นก้อยเราไปดูที่ sample space ของเรานะคะเวลาที่เราหา sample space แค่ครั้งเดียวนะ ในขั้นตอนแรกเลยหา sample space เสร็จแล้วค่อยมาหาเหตุมาดูค่ะเหรียญบาทขึ้นก้อยมีอะไรบ้างที่เหรียญบาทขึ้นก้อยแต่ก้อย1ถึงก้อย6ใช่หรือไม่ หรือลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่า4ลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่า4มีอะไรบ้าง
หนึ่งสองสาม
หัว1หัว2หัว3ถูกไหมแล้วก็อะไรอีก
ก้อยหนึ่งก้อยสองก้อย
ก้อย1ก้อย2ก้อย3ถูกไหมแต่ก้อย1ก้อย2ก้อย3มันอยู่ในกรอบสีแดงอยู่แล้วมันคั่นด้วยคำว่าหรือแน่นอนเราเอาสมาชิกที่สนใจทั้ง2กรณีมารวมกันใช่หรือไม่แสดงว่า E4 ได้แก่อะไรบ้างมีอะไรบ้างที่เป็น E4
สี่หัวหนึ่งหัวสอง
มีตั้งแต่หัว1หัว2หัว3ถูกไหมแล้วก็ไปรวมกับก้อย1ก้อย2ก้อย3ก้อย4ก้อย5ก้อย6คำว่าหรือต้องเอาคำตอบของ2กรณีมารวมกันเพราะนั้นเอากรณีที่1และกรณีที่2มารวมกันได้เลยเห็นนะคะผ่านนะต่อไปสรุปให้หน่อย sample space คืออะไร
เซนเฟส
sample space คืออะไรและก็เหตุการณ์คืออะไรตามความเข้าใจของเราเมื่อกี้นี่เลยที่เราเรียนมาน่ะเราเข้าใจว่ายังไงคะ sample space ที่เราเข้าใจว่ายังไง sample space มันคืออะไรอะ จากที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะ
สิ่งที่จะเกิด
เอาเป็นภาษาง่ายๆเลยภาษาของเราเองอะ sample space คืออะไร โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกเราโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกเราบอกได้ไหมว่า sample space มีอะไรบ้าง
ได้
บอกได้ถูกไหมเราบอกได้มีอะไรบ้างล่ะ
มีหนึ่ง
มันมี1 ถึง 6ถูกไหมอ่ะถ้าเราโยนเหรียญ1 บาท1เหรียญอ่ะเหรียญบาท1เหรียญ sample space มีอะไรบ้าง
มีหัวกับก้อย
กับก้อย
มีหัวกับก้อยอ่ะโอเคโอเคเก่งแล้วนะคะอ่ะถ้าเราโยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญกับลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมกัน sample space มีอะไรบ้าง
มีหัวหนึ่งหัวสองหัว
ก้อยหนึ่งหัวหนึ่งหู
หัวห้าหัว ก้อยหนึ่งก้อยสองก้อยสามก้อยสี่ก้อยห้าก้อยหก
เราตอบได้เราตอบได้ว่า sample มีอะไรบ้างถูกไหมแล้ว sample space คืออะไร
เออ
สิ่งที่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด
สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ นักเรียน sample space มันคือ ผลลัพธ์ ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด อะไรที่มันเป็นไปได้ทั้งหมดมันเป็นไปได้มันเกิดจาก การ ทดลองสุ่ม การสุ่มคือการโยนถูกไหมเหมือนเราโยนเหรียญหนึ่งเหรียญเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอะไรถูกไหมคะเราไม่รู้เลยซ้ำว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยแต่เรารู้ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นว่ามีแค่หัวกับก้อยเพราะเหรียญบาทแค่หนึ่งเหรียญ นี่คือ sample space มันคือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากการทดลองสุ่ม แล้วเหตุการณ์คืออะไร เหตุการณ์คืออะไรคะ บอกครูได้ไหม เมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์คืออะไร เมื่อกี้เราเขียน sample space ออกมาใช่ไหม แล้วก็มีโจทย์มาให้ว่าโจทย์สนใจอะไรถูกไหมคะ เป็นข้อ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 และเราก็จะหยิบสมาชิกจาก sample space ของเรามาตอบถูกไหม อันนั้นน่ะคือเหตุการณ์ เพราะนั้นเหตุการณ์คืออะไรในความคิดของเรา เราเข้าใจว่ายังไง
สิ่งที่เกิดขึ้น
ปริญญารัตน์เดี๋ยวพูดดังๆครูไม่ได้ยินเลย หนูต้องพูดใส่ไมค์นะ ดังๆเลยนะ คืออะไรลูกปริญญารัตน์
ตอบที่ได้จากการหา
ฮะ ปริญญารัตน์ครูไม่ได้ยินเดี๋ยวต้องพูดใส่ไมค์ถ้าหนูใช้โน้ตบุ๊กไมค์โน้ตบุ๊กมันจะอยู่แถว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 คีย์บอร์ดแล้วหนูต้องตะโกนใส่ตรงนั้น หรือไม่ก็ต้องใช้หูฟังแบบครูเนี่ยลูกเนี่ยครูใช้หูฟังเสียบมันจะได้ยินเสียงดังนะคะ
คำตอบที่ได้จากการหา sample space ค่ะ
อ๋อคำตอบที่ได้จากการหา sample space อ้าวคำตอบอะไรล่ะเราหา sample space มาจะหยิบ sample space มาตอบไม่ได้นะ เราต้องอะไรมันด้วย เราต้องสนใจมันด้วยใช่ไหม ถูกไหมต้องเป็นสิ่งที่โจทย์สนใจอันนี้เขาเรียกว่าเหตุการณ์เพราะนั้นเหตุการณ์คือสิ่งที่เราสนใจ แค่นี้สิ่งที่เราสนใจ ถูกไหม แต่สิ่งที่เราสนใจเราสนใจนอกเหนือ sample space ได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้นะเราสนใจนอกเหนือ sample space ไม่ได้อย่างเช่น โยนลูกเต๋าหนึ่งลูก sample space เราเขียนแทนด้วย s นะคะ s เป็นได้ก็คือ1 2 3 4 5 และก็ 6 นี่คือ sample space ของเราเพราะนั้นถ้าคุณครูสนใจลูกเต๋าออกแต้ม มากกว่า 6 มีไหมลูกเต๋าออกแต้มมากกว่า 6
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีลูกเต๋าออกแต้มมากกว่า 6 ไม่มีเพราะนั้นเหตุการณ์ที่สนใจแทนด้วย e ค่ะ e แล้วเขียนด้วยวงเล็บปีกาถูกไหมในวงเล็บปีกาเราจะเอาสมาชิกเข้ามาใส่ พอสมาชิกไม่มีที่ขึ้นแต้มมากกว่า 6 เราก็ไม่ใส่สมาชิก ที่คุณครูเคยถามไปใส่ศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าศูนย์มีในนี้ไหม มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีศูนย์ ใน sample space ไม่มีศูนย์ใน sample space เพราะนั้นเราจะใส่ศูนย์ในวงเล็บปีกาไม่ได้ เพราะนั้นที่ถูกต้องคือมีแค่ e และ วงเล็บปีกาเปล่าๆแบบนี้ความหมายคือเซตว่าง ไม่มีสมาชิก นะคะโอเค